สวัสดีค่ะ วันนี้บอสหนิงมีเรื่องราวที่น่าประทับใจมาเล่าให้ฟังนะคะ วันนี้ได้ อ่านคอมเมนต์ของ เอฟ ซี นะคะ แล้วรู้สึกแบบประทับใจมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวบอสหนิงจะอ่านให้ฟังนะคะ เขาบอกว่าเป็นปลื้มนะคะ ที่บอสหนิงทักค่ะ เมื่อก่อนชอบด้อยค่าตัวเองมาตลอด อืม มีปมปัญหาทางจิตเยอะมากๆ แล้วก็ฮ่าฮ่าฮ่านะคะ จนมาถึงวันหนึ่งคือตื่นรู้ ว่าตัวเองมีปัญหาทางความคิดมาก เลยหยุดการทำงานภายนอกไว้ก่อน ตอนนี้หันมาทำงานภายในตัวเอง เดี๋ยว เดี๋ยวฟังให้จบเนาะ เริ่มเห็นคุณค่าในตัวเองมากขึ้น เริ่มมีความมั่นใจขึ้นมาบ้างแล้ว และยิ่งมีบอสหนิงมาคอม เขาเรียกว่า confirm นะคะ เออ ด้วยการทักทายกลับยิ่งเพิ่มความมั่นใจและเห็นคุณค่าของตัวเองมากขึ้นค่ะ ขอบคุณนะคะ บอสหนิง ชอบ attitude นะคะ ชอบสติปัญญาความฉลาดทั้งโลกภายในและก็โลกภายนอกของบอสหนิงค่ะ สมบูรณ์มากๆ อ่า วงเล็บนะคะ ไม่ได้หมายถึงหุ่นนะคะ อันนี้เขาแซวนะคะ อ่ะ อันนี้นะคะ แล้วบอสหนิงก็เลยตอบไปว่าเยี่ยมมากค่ะนะคะ เราต้องรักตัวเองก่อน เชื่อตัวเองก่อน เราถึงจะมีพลังสร้างคุณค่าให้กับสังคมค่ะ รักและเป็นกำลังใจให้นะคะ กอดกอด อันนี้คือสิ่งที่บอสหนิง ตอบเขากลับไปนะคะ เดี๋ยวบอสหนิงจะเล่าให้ฟังนะคะว่า คือตอนนี้นะคะ บอสหนิง เอ่อ เชื่อว่า หลายคนนะคะ เขาอยู่ในช่วงของ เอ่อ วิกฤตชีวิตนะคะ และยิ่งปัจจุบันนี้คุณรู้ไหมว่า โรคอะไรที่แบบร้านขายยาเนี่ยนะคะ เขาขายแบบขายยาแบบเป็นอันดับต้นของโลกเลย นั่นก็คือยานอนหลับ แล้วก็ยาคลายเครียดนะคะ ทุกคนยิ่งยุโรปเนี่ยนะคะ อัตราของคนที่เป็นโรคเครียดนะคะ แล้วก็นอนไม่หลับนี่คือแบบนับวันยิ่งสูงขึ้นเรื่อยๆนะคะ เพราะฉะนั้นสุขภาพจิตตอนนี้นะคะ เป็นอะไรค่อนข้างที่จะเป็น โรคที่อันตรายนะคะ บอสหนิงถึงถึงเอ่อชอบที่จะ เอ่อทำคลิปเกี่ยวกับในเรื่องของการเอ่อให้ความรู้สลับกับการเป็นเพื่อนนะคะ แล้วก็บวกกับการ เอ่อ เขาเรียกว่าสร้าง passion นะคะ ในเรื่องของความเป็น เอ่อ working woman นะคะ ก็คือการเอาตัวเองออกมาอยู่ในโลกของ การทำงาน แล้วก็การเลือกสังคมใหม่ๆค่ะทุกคน บางทีการที่เราจะเปลี่ยนโลกภายในเนี่ย มันก็ต้องอาศัยทั้ง เอ่อ เขาเรียกว่าสภาพแวดล้อมนะคะ ถ้าเราอยู่กับกลุ่มคนเดิมๆอะเนาะ บางทีมันก็ไม่ได้ช่วยได้เยอะเท่าไหร่นะคะ บอสหนิงได้ความรู้มากๆตั้งแต่ บอสหนิงเริ่มเอาตัวเองเนี่ยนะคะมาพัฒนาด้านความรู้ แล้วก็เขาตั้งแต่มาทำธุรกิจเนี่ยก็ทำให้บอสหนิงได้เจอผู้คนหลากหลายอาชีพนะคะ มีการแลกเปลี่ยนไอเดียซึ่งกันและกันนะคะแล้วก็ยิ่งตอนนี้เอาตัวเองมาจุ่มอยู่ใน กลุ่มเพื่อนๆ YouTube ด้วยมันก็ทำให้บอสหนิงได้เข้าใจโลกการใช้ชีวิต หลายๆมุมหลายๆด้านนะคะเพราะฉะนั้นบอสหนิงกำลังจะ บอกว่าบอสหนิงก็จะมีวิธีนะคะที่บอสหนิง list ออกมานะคะเดี๋ยวบอสหนิงจะให้ประมาณสักเจ็ดข้อนะคะเผื่อจะเป็นประโยชน์นะคะเดี๋ยวก็จะมี น้องๆเข้ามาฟังนะคะ ข้อที่หนึ่งนะคะสิ่งที่บอสหนิง list ออกมาได้ก็เป็นการ เปลี่ยนพลังคำดูถูกนะคะ ให้เป็น เขาเรียกว่าเป็นแรงบันดาลใจนะคะให้เป็นแรงบันดาลใจอย่างที่ บอสหนิงเชื่อว่าทุกคนอ่ะจะเจออุปสรรค คำดูหมิ่นคำดูถูกนะคะการไม่ยอมรับแล้วก็ความ ไม่เชื่อมั่นนะคะของคนรอบข้างก็อาจจะเป็นไปได้เพราะว่าสิ่งที่เราทำมันเป็นเรื่องใหม่นะคะแล้วก็เผอิญว่าคนที่เขาอยู่รอบตัวเราเนี่ยเขาก็เป็นบุคคลที่ไม่เคยประสบความสำเร็จในด้านนั้นๆมาก่อนมันก็ไม่แปลกที่เขาจะไม่เชื่อใช่ไหมคะไม่มีใครผิดใครถูกแต่ การที่เราจะไปนั่งโกรธเคืองเนี่ยแล้วก็เป็นทุกข์เนี่ยบอสหนิงมองว่าเราเปลี่ยนจากคำดูถูกนั้นมาเป็นพลังบวกนะคะในการผลักดันตัวเองทำยังไงก็ได้ให้เราไปต่อให้ได้แล้วก็ดีขึ้นกว่าเมื่อวานนะคะข้อที่สองนะคะก็คือการใช้ชีวิตด้วยการให้โอกาสตัวเองค่ะ คุณต้องเข้าใจว่าการที่เราจะได้รับโอกาสจากคนข้างนอกเนี่ยมันก็ยากอยู่แล้วใช่ไหมคะ และยิ่งปัจจุบันนี้ใครๆก็อยากได้โอกาสดีๆนะคะมันก็เหมือนกับการที่เราจะต้องไปแย่ง กินเค้กก้อนเดียวกับคนอื่นๆนะคะเพราะฉะนั้นมันง่ายที่สุดก็คือการเปิดโอกาสให้ตัวเองด้วยการเอาตัวเองนะคะออกไปหาโอกาสภายนอกบ้างนะคะก็คือเดินเข้าไปหาโอกาสหรือว่าการสร้างโอกาสขึ้นมาแล้วคุณก็ต้องให้โอกาสตัวเองนะคะได้ผิดพลาดแล้วก็ลองถูกลองผิดด้วยและนอกจากเราจะให้โอกาสตัวเองแล้วก็ต้องให้โอกาสผู้อื่นด้วยเช่นกันนะคะเรายังสามารถผิดพลาดได้คนอื่นก็สามารถที่จะผิดพลาดได้เช่นเดียวกันค่ะข้อที่สามนะคะพยายามควบคุมอารมณ์โกรธของตัวเองสิ่งนี้บอสหนิงไม่ได้บอกว่ามันง่าย ตัวบอสหนิงเองทุกวันนี้ยังต้องฝึกนะคะ เป็นเรื่องปกตินะคะแล้วก็ข้อที่สี่นะคะนั่นก็คือในเรื่องของการฝึกสมาธิบอสหนิงจะพยายามเวลาที่บอสหนิงโกรธบอสหนิงก็จะ พยายามดึงสติของตัวเองให้กลับมา ไม่มีใครไม่โกรธค่ะ คือทุกคนสามารถที่จะโกรธได้อยู่แล้ว โมโหได้อยู่แล้ว แต่ทำยังไงก็ได้ให้เราสามารถที่จะดึงสติตัวเองน่ะกลับมาได้ง่ายที่สุดแล้วก็ได้ไวนะคะ นั่นก็คือสิ่งหนึ่งที่จะช่วยได้มากๆ นั่นก็คือการฝึกสมาธินั่นเองค่ะ ข้อที่ห้านะคะ ให้อิสระภาพตัวเองบ้าง อย่างบอสหนิงเนี่ยนะคะ บอสหนิงเป็นคนที่ชอบใส่ใจในเรื่องของอาหารการกินก็จริง แต่บอสหนิงก็จะมีวันที่บอสหนิงรู้สึกว่าอยากจะปลดปล่อยตัวเอง กินอะไรก็ได้ที่เราอยากกินนะคะ วันนี้เราเหนื่อยมากๆ เราเพลียมากๆ เราเครียดมากๆ กับการทำงาน เราก็ไม่ออกกำลังกาย บางทีการให้อิสระตัวเองบ้าง ปล่อยวางบ้าง ก็จะทำให้เรามีกำลังใจในการเดินต่อนะคะ และข้อที่หกค่ะ บอสหนิงจะให้ความหมายแล้วก็ความสำคัญกับข้อนี้มากๆ ถ้าเราสอนตัวเองยังไม่ได้ อย่าเพิ่งไปสอนคนอื่น และการให้คำแนะนำโดยที่เขายังไม่ได้ขอความช่วยเหลือ นั่นเท่ากับเราเสือกเรื่องชาวบ้านค่ะ อันนี้บอสหนิงพูดเรื่องจริง ยิ่งยุคนี้เซนซิทีฟมากๆเลยนะคะ บอสหนิงก็จะพยายามบอกตัวเองเหมือนกัน แต่ส่วนมากทุกสิ่งทุกอย่างที่บอสหนิงแนะนำไป การันตีได้เลยนะคะว่าบอสหนิงทำได้แล้วถึงกล้าที่จะแนะนำคนอื่น และข้อสุดท้ายค่ะ ทุกๆการตัดสินใจย่อมมีข้อดี และข้อเสียอยู่ในนั้นเสมอค่ะ เหรียญย่อมมีสองด้าน ทุกๆการตัดสินใจของเราอ่ะ มันจะถูก ร้อยเปอร์เซ็นต์ มันก็เป็นไปไม่ได้ และมันจะผิด ร้อยเปอร์เซ็นต์ มันก็เป็นไปไม่ได้ มันก็เหมือนกับการทำธุรกิจนะคะ ไม่มีแผนไหนที่ดีที่สุด แต่มันมีเพียงแค่แผนที่ดีที่สุดณตอนนั้น จงทำมันอย่างเต็มที่ แต่ให้เราปล่อยวางกับผลลัพธ์ เข้าใจในปัญหา และย่อยการแก้ปัญหาค่ะทุกคน ไม่มีใครสามารถที่จะแก้ปัญหาได้ร้อยปัญหาภายในหนึ่งวัน แต่สำคัญที่สุดคือถ้าเรารู้ต้นเหตุของปัญหาแล้ว เราก็แยกย่อยซอยมันออกมาทีละประเด็น แล้วก็ค่อยๆแก้มันนะคะ บอสหนิงเชื่อว่าถ้าเราฝึกไปวันละนิดวันละหน่อยนะคะ โดยที่ให้กำลังใจตัวเองก่อนเนี่ยเป็นอันดับแรก อย่าเพิ่งไปคาดหวังกำลังใจจากคนอื่น ให้กำลังใจตัวเองให้ได้ก่อนนะคะ เพราะว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่เรามัวแต่รอเนี่ย เราจะรู้สึกผิดหวังค่ะ แต่ถ้าเราสร้างเองเนี่ยนะคะ เราจะเติมเต็มได้ไวกว่า อันนี้เป็นสิ่งที่บอสหนิงเชื่อมาโดยตลอดนะคะ เพราะว่าตัวบอสหนิงเองก็ถูกสอนนะคะ มา มาแบบนี้เสมอนะคะ ในครอบครัวของบอสหนิงนะคะ คือ นี่คือสิ่งที่บอสหนิงอยากจะเป็นกำลังใจให้กับผู้หญิงไทยทุกๆคนนะคะ หรือว่าไม่ใช่ผู้หญิงก็แล้วแต่นะคะ จะเป็นใครก็แล้วแต่บอสหนิงขอเป็นกำลังใจแล้วก็ขอเป็นส่วนหนึ่งให้กับทุกๆคนนะคะ จะก้าวเร็วก้าวช้าไปไวไปเร็วไปช้าไม่เป็นไรนะคะ ให้โอกาสตัวเอง สิ่งสำคัญที่สุดคือคุณไม่ได้หยุดเดิน คุณทำมันทุกวัน แต่อย่าลืมว่าคุณจะต้องมีความสุขด้วย เพราะอะไรก็แล้วแต่ที่มันบั่นทอนนะคะ จิตใจของคุณน่ะ มันจะไม่มีวันทำให้คุณน่ะนะคะ มีความสุข และถ้าคุณไม่มีความสุข คุณก็จะไม่สามารถที่จะไปถึงนะคะ ผลลัพธ์ที่คุณคาดหวังได้อย่างแน่นอนค่ะ คนเราน่ะ มันจำเป็นมากๆที่จะต้องใช้ความสุขในการผลักดันนะคะ ถึงจะมีแรงในการเดินต่อในแต่ละวัน ถ้าคุณปราศจากความสุขแล้ว คุณก็จะไม่ได้อยากได้อะไรนะคะ ต่อให้เป้าหมายนั้นมันจะแบบยิ่งใหญ่มากแค่ไหน เมื่อคุณเปลี่ยนโลกภายใน โลกภายนอกของคุณก็จะเปลี่ยนตาม และนั่นเป็นจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนถ่ายธาตุต้นกำเนิดนั่นเองค่ะ และธาตุต้นกำเนิดใหม่ที่อุดมสมบูรณ์ ก็จะเป็นจุดเริ่มต้นในการดึงดูดนะคะ กลุ่มผู้คนที่เป็นธาตุต้นกำเนิดที่อุดมสมบูรณ์เข้ามาหาคุณเช่นเดียวกันค่ะ และเขาอาจจะเป็นเมล็ดพันธุ์นะคะ ที่อุดมสมบูรณ์ที่งดงามที่ยอดเยี่ยม ที่คุณสามารถที่จะเลือกเมล็ดพันธุ์ที่ดีแล้วก็งดงามเหล่านั้น เอามาปลูกในธาตุต้นกำเนิดของคุณ เพื่อที่จะทำให้ธาตุต้นกำเนิดของคุณนั้น อุดมสมบูรณ์มากยิ่งขึ้นค่ะ ถ้าใครยังไม่เข้าใจเดี๋ยวบอสถึงจะอธิบายให้ฟังว่า เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณเอาตัวเองไปอยู่ในกลุ่มสังคมผู้คนที่มี attitude ที่เป็นบวกเนี่ยนะคะ หรือว่ามีพลังงานบวกอยู่ตลอดเวลา เมื่อคุณลายล้อมไปด้วยคนเหล่านี้ ชีวิตของคุณมันจะค่อยๆดีขึ้นค่ะ เพราะเขาจะสอนแต่สิ่งดีๆให้กับคุณ ให้คุณคิดบวก ให้คุณทำแต่สิ่งที่เป็นประโยชน์ต่อตัวเอง ให้คุณกินดีมากขึ้น ให้คุณดูแลสุขภาพตัวเองมากขึ้น ให้คุณเปิดโอกาสให้ตัวเองมากขึ้น ให้คุณคิดบวกกับตัวเองมากขึ้น ให้คุณศรัทธาในตัวเองมากขึ้น ให้คุณเชื่อมั่นในตัวเองมากขึ้น เนี่ยค่ะ ก็เป็นสิ่งที่คุณควรจะเลือกเมล็ดพันธุ์ดีๆเหล่านี้เอามาปลูกในธาตุต้นกำเนิดของคุณ ธาตุต้นกำเนิดของคุณก็คือชุดความคิดของคุณนั่นเองค่ะ ลองหาบอดแคสต์ดีๆ ที่เป็นบอดแคสต์ที่ สร้างสรรค์แล้วก็เป็นแรงบันดาลใจ เป็นข้อคิดดีๆ ที่จะให้ไอเดียในการที่จะเอามาปรับใช้ในการเปลี่ยนแปลงชีวิตของคุณให้ไปในทิศทางที่ดี บอสสิงเป็นกำลังใจให้กับผู้หญิงไทยทุกๆคนค่ะ